วันนี้เราจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเย้ กาละครั้งหนึ่งเจ้ากระต่ายเจอเจ้าเต่าไอ้เจ้าเต่าต้มเตี้ยม เจ้าเป็นคนที่วิ่งช้า แน่จริงวิ่งแข่งกับข้าเปล่า
มาดิมาดิไอ้เจ้ากระต่าย
Ready?
หลังจากนั้นเจ้ากระต่ายก็วิ่งฟิวฟิ
Go!
ตวมเตรียมตวมเตรียมตวมเตรียม
ว ฟิว เอาขาลงจะหลังจากนั้นเจ้ากระต่ายก็วิ่งนำมาถึงต้นไม้ใหญ่ เฮ้ยอีกไกลกว่ามันจะมาถึง นอนละกัน รอมันไปก่อน
ตวมเตรียมตวมเตรียม
หลังจากนั้น
ตวมเตรียมตวมเตรียม
เจ้ากระต่ายก็หลับและเจ้าเต่าก็แซงเจ้ากระต่ายใกล้ถึงเส้นชัยจนถึงเส้นชัยแล้ว
ตวมเตรียมตวมเตรียม
เอาแผ่น เอ้า เจ้ากระต่ายไปไหน เจ้าเต่าไปไหนแล้วอะ ตายแล้ว เจ้าเต่าถึงเส้นชัยแล้วข้าไม่น่าหลับเลย โอ้แพ้จนได้
นิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอน
นิทานเรื่องนี้เอาต่อมาเอาต่อมา
อืม
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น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